สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการรอบรั้วเกษตรนะครับรายการที่จะพาท่านไปลัดเลาะเจาะลึกเพื่อนำเอาเรื่องราวมาบันทึกไว้ในรายการ วันนี้เราดันด้นมาถึงจังหวัดน่านนะครับ เรา เห็น ภาพ ที่ทางผู้ชมรายการส่งไปว่า พืชพันธุ์เขาเกิดปัญหา ข้าวโพดเกิดปัญหา เจอกับ สารเคมี ละอองสารเคมีมากระทบทำให้ เฉาเหลือง จนเกือบจะเอาไม่รอดแล้ววันนี้มีวิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้รอดมาได้ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่กับเกษตรกรท่านนั้นแล้วครับเจ้าของไร่ข้าวโพดสวัสดีครับ
ดีค่ะ
นี่คือพี่สม
ค่ะ
ศรีมาเหล็ก
ค่ะ
นะครับ ทำไร่ข้าวโพดอยู่ที่
นา
ตำบล
ตำบลปะแลวหลวงค่ะ
อำเภอ
สันติสุขค่ะ
สันติสุขจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านค่ะ
ทำมาหลายปียังครับ
อ๋อเพิ่งทำค่ะ
เพิ่งทำครั้งแรก
จ้ะ
ครั้งแรกก็เจอเลย
จ้ะ
ที่บอกว่าเจอเนี่ย เจออะไรจากใคร
อ๋อแฟนค่ะ
ฮะ
แฟนมาฉีดยาฆ่าหญ้า
ฉีดยาฆ่าหญ้าหลังจากปลูกข้าวโพดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กี่วัน
ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนมั้งคะ
ฉีดไปได้เอ่อปลูกไปได้เดือนหนึ่ง
จ้ะ
งอกมาสักคืบหนึ่งได้ไหมฮะ
จ้ะประมาณหนึ่งศอก
อ่าเกือบเกือบศอก
จ้ะ
แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้า
ฉีดยาฆ่าหญ้า
ปรากฏว่า
โดน
มันเป็นอะไรเป็นเป็นยาดูดซึม
<laughs> เป็นยาฆ่าค่ะ
ยาฆ่าหญ้าแล้วมันมีพิษดูดซึม
จ้ะ ค่ะ
ดูดซึมมันก็เลยซึมเข้าไปในข้าวโพดด้วย
จ้ะ
ทำให้ใบเหลืองเฉา
จ้ะ
ตอนนั้นเนี่ย ในใจคิดว่ายังไง
ก็คงไม่ได้แล้วมั้ง
เหรอ
จ้ะ
สภาพที่เห็นเนี่ย จากจากที่มันเขียวๆอยู่ใช่ไหมพอฉีดปุ๊บกี่วันแล้วมันเหลือง
ประมาณอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์มันเริ่มเหี่ยวลงเหี่ยวลง
เหี่ยวลงเหี่ยวลง
จ้ะ
เรามีตายบ้างไหม
มี
มี
แต่ตรงนั้นตายเยอะเลย
เริ่มเริ่มตายแล้วด้วย
จ้ะ
ก็คือทั้งแปลงนี้ด้วยที่เจอปัญหาเดียวกันเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
นึกยังไงเขาอยากให้ยามาฉีดเขาเห็นข้างบ้านฉีดหรือยังไง
ก็มันมันหญ้ามันเยอะไง
หญ้ามันเยอะ
จ้ะอยากอยากให้ข้าวโพดโตไว
แล้วเราเพิ่ง แล้วเราเพิ่งปลูกครั้งแรกด้วย
จ้ะ
ถามคนอื่นที่ปลูกไหมครับว่าเขาใช้อะไรฆ่าหญ้า
ก็เขาก็ใช้เหมือนกันแหละ
เหมือนอ๋อเหมือนกัน
เหมือนกันแต่แต่เขา ให้ข้าวโพดโตหน่อย
อ๋อแต่บังเอิญเราเพิ่งปลูกครั้งแรก
จ้ะ
เราใจเร็วไปหน่อย
จ้ะ
อ๋อกะจะว่า ถ้าฉีดตอนนี้ข้าวโพดน่าจะโตเร็วขึ้น
จ้ะ
อ๋อ ถอดใจยังตอนนั้น
<laughs> ถอดใจค่ะ
ถอดใจแล้วอ๋อ แล้ว มาพลิกยังไงมันถึงโตขึ้นมาได้
ก็พอดีหลานมาที่บ้านไง
ครับ
ก็เลยปรึกษากับแก
ครับผม
ดู แกมาดู
ฮะ
ดูก็เลยเอาซูเปอร์มาให้ใช้
ซูเปอร์
ซูเปอร์นาโน
นาโนตานางงามนี่นะฮะตานางงามมิเชล
จ้ะ จ้ะ
เอามาใช้
จ้ะ
ใช้ยังไงครับ
อ๋อผสมน้ำค่ะผสมน้ำพ่นฉีด
ผสมน้ำพ่นฉีด
จ้ะ
หลังจาก หลังจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยกี่วันเราถึงมาฉีดพ่น
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวนะฮะ วันที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปประมาณ สามสี่ วันมันจะตายเริ่มตายเริ่มเหลืองแล้ว
มันตายมันตายค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
มาแก้ทัน
จ้ะ
ตอนนี้เรายังไม่บอกผู้ชมนะครับว่า แปลงซ้ายหรือแปลงขวาที่แก้ได้ นะครับเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆก่อน หนึ่งอาทิตย์ เกิดอะไรขึ้น
ก็มันก็เริ่มดีขึ้นก็พอมาฉีดแล้วนะ
อ่า
มาฉีดมันเริ่มเริ่มดีขึ้นทีละนิดทีละนิด
ผสมยังไงอะไรยังไงครับ
อ๋อ น้ำยี่สิบลิตรก็ผสม
เป้หนึ่งเนี่ยนะฮะ
จ้ะ
อ่า
นาโน ต่อหนึ่งฝา
อ่าซูเปอร์หนึ่งฝาใช้กี่สูตรครับ
ซูเปอร์ค่ะ สามค่ะ
สามสูตรผสมแล้วก็ฉีด
จ้ะ จ้ะ
หลังจากนั้นกี่วัน ถึงใจชื้น
ก็ พอได้อีกสามวันก็มาฉีดอีกทีหนึ่ง
อ่าฉีดซ้ำอีก
ค่ะ
แล้วก็
ประมาณสักสิบวันมาฉีดทีหนึ่งสามครั้ง
อ่าครั้งแรก วันแรกฉีดแล้ววันที่สี่ฉีด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันที่สิบมาฉีดอีกที
ค่ะ
เริ่มเห็นผลตอนไหนฮะ
ก็มันมันเริ่มเห็นผลตอนแรกอะค่ะ
ตอนวันที่เท่าไหร่
ตอนวันที่ประมาณวันที่อะไร มันฉีดได้ประมาณวันที่สองที่สามค่ะ
ก่อนจะฉีดครั้งที่สองนี่นะ
ค่ะ
เห็นแล้วว่ามันเขียวขึ้น
จ้ะ
ใส่ซูเปอร์อย่างเดียวด้วยว่าใส่อย่างอื่นด้วย
กินสปีด
มีกรีนสปีดอ๋อมันจะมีตัวหนึ่งที่ทำให้เขียวไว
จ้ะ จ้ะ
ฮะเร่งความเร่งการเจริญเติบโตของพืช
ค่ะ
อ๋อช่วงนั้นคือเดือนอะไรฮะ ผ่านมากี่เดือนแล้ว
มกรา
มกรา
จ้ะ
มกราก็คือช่วงหนาวพอดีเพราะช่วงหนาวเนี่ยปกติเนี่ยพืชเนี่ยมันก็
จ้ะ
ชะงักการเจริญเติบโตอยู่แล้ว
ใช่
มันกระทบอากาศและยิ่งมาเจอยาฆ่าหญ้าที่ดูดซึมด้วย
จ้ะ
อืมก็บังเอิญมาแก้ทัน พอผ่านมาสี่วันปุ๊บเริ่มเขียว
จ้ะ เริ่มเห็นผลแล้ว
เริ่มเห็นผล
ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ฉีดแก้เนี่ยเพื่อนบ้านเขามาเห็นไหมครับว่า
เห็นบางคนก็เยาะเย้ยบางคนบอกว่า
เขาว่าไง ว่าไง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะจ้างไปฉีดนะ
<laughs> จ้างมาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะโอ้ฉีดแล้วได้ผลตายทั้งหญ้าทั้งข้าวโพดเนี่ยนะอ๋อ
ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะจ้างมาฉีดนะ
นะ เดี๋ยวนี้คนผ่านมาบอกว่าโอ้โหทำอะไรถึงได้เขียวจัง
อ๋อเดี๋ยวนะตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจ้างไปฉีด
จ้ะ
เราก็เครียด
จ้ะ
แล้วพอได้ ซูเปอร์นาโนมาพอฉีดปุ๊บ ช่วงนั้นพอเริ่มเขียวปุ๊บคนที่ว่าเดี๋ยวจะจ้างไปฉีดเขาเห็นไหม
ก็เห็นค่ะ
เห็นแล้วเขาเขาเขาเห็นแล้วเขาทักอะไรไหมฮะ
ก็ ก็ทักเหมือนกัน
ช่วงแรกๆนั้นนะ
ค่ะ
ทักว่า
ก็เอาอะไรมาใส่ถึงเขียวถึงได้งามขึ้น
อ๋อทีแรกเขาก็กะว่าถ้าเป็นเขาคงไถทิ้งแล้วปลูกใหม่แล้ว
จ้ะบางคนเขาก็บอกให้ปลูกใหม่เลย
เนอะ
จ้ะแต่เราไม่ปลูก
เห็น เห็นสภาพแล้วคือ ไอ
ใจอ่อนไม่ไม่อยากมาเลย
ไอซียูแล้ว
จ้ะ
โคม่าแล้วนะให้น้ำเกลือก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
โอ้ ถามนิดนึงนะครับ ปลูกทั้งหมดกี่ไร่
ประมาณสามไร่ค่ะ
สามไร่เนี่ย
ค่ะ
ฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งสามไร่
ค่ะ
ครั้งแรกด้วย
ค่ะครั้งแรกด้วย
ลงทุนไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ก็ประมาณเท่าไหร่สี่ห้าพันแล้วมั้งคะ
สี่ห้าพัน
ค่ะ
รวมค่ารวมยาฆ่าหญ้ายังเนี่ย
ไม่ได้รวมค่ะค่ะ
ไม่รวมนะ สี่ห้าพันแล้วข้าวโพดเนี่ยมันอายุกี่เดือนถึงจะเก็บได้
สามเดือนกว่าค่ะ
สามเดือนเก็บได้
ค่ะ
เราก็ปลูกพร้อมชาวบ้านเขา
พร้อมกัน
แต่ช่วงนั้นชาวบ้านเขาโตหนีไปแล้ว
เขาโตขึ้นโตขึ้นของเรานี่แย่
ของเราก็อยู่แค่นั้น
จ้ะ
นะฮะ ตอนที่มันห่างกันที่มากที่สุดเนี่ยชาวบ้านเขาแค่ไหนที่เราบอกศอกหนึ่งเนี่ย
ชาวบ้านก็ไอข้าวโพดตรงนี้มันจะ สูงกว่า
อ่า
มันจะสูงขนาดเพียงสะโพก
สูง เราเขาเขาถึงสะโพกแล้วเรายังแค่เข่า
แค่ จ้ะ
ประมาณขึ้นมาศอกหนึ่งแค่เข่าอยู่
ค่ะ
แล้วหนำซ้ำก็จะเหี่ยวอีก
จ้ะ
อ๋อแล้ว จากวันนั้นวันที่แก้มาเนี่ยกี่วันกี่เดือนมันถึงโตทันกัน
ก็ประมาณเดือนมกราเดือนนี้กุมภาใช่ไหม
ฮะ
ก็เดือนเดือนกุมภานี่แหละมันเริ่มสูงขึ้นนะ
เริ่มสูงขึ้น
ค่ะ
ผ่านมาเดือนหนึ่งก็เริ่มสูงทันกัน
ค่ะ
ออกฝัก เหมือนกัน
ค่ะ
คือวันที่ปลูกกับปลูกพร้อมกัน
จ้ะ
แต่ว่าวันที่เราชะงัก รออยู่เขาโตไปแล้วแค่เอว
จ้ะ
เราอยู่แค่เข่า
จ้ะ
ถึงเวลาแล้วพอเราแก้ทันปุ๊บณวันนี้ ต่างคนต่างออกฝักเหมือนกัน
ค่ะ
อีกกี่วันถึงจะเก็บได้
สิ้นสิ้นเดือนมีนาค่ะ
สิ้นเดือนมีนาก็ประมาณอีก อีกเดือนนึงเพราะตอนนี้ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
สิ้นเดือนมีนาเก็บได้ ตอนนี้สภาพฝัก ของเรากับเขาเนี่ย ใกล้เคียงกันไหม
ของเราดีกว่า
เอ้า โตช้ากว่ายังดีกว่าด้วย
ค่ะ
ความสูงของต้นละ
ก็ของเราก็สูงกว่าเหมือนกันนะคะ
ของเราสูงกว่าด้วย
ค่ะ
ของเราสูงกว่า แล้วก็ของเราฝักดูจะดีกว่าด้วย
ค่ะ
ข้าวโพดเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้น้ำแค่ไหน
ต้องการน้ำมากค่ะข้าวโพด
นะฮะ
ค่ะ
เราดู สภาพแล้วเนี่ย มีการเอาน้ำมาจากไหนมาใส่ให้มัน
อ๋อมันมีอ่างอ่างอยู่ตรง หัวนาหัวมุม
บ่อยไหมส่งสูบสูบเข้ามาปล่อยบ่อย
ไม่ไม่ได้สูบเขาปล่อยมานี่ก็เพิ่งปล่อยมา
เขาปล่อยแล้วเราก็เจาะร่องปล่อยน้ำเข้ามาอ๋อไม่ต้องไม่ต้องมีเครื่องสูบ
ค่ะ จ้ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อ
เขาปล่อยมา
ก็ทุ่นในเรื่องของ ค่าน้ำมันที่จะสูบน้ำมาก็คือปล่อยเข้ามา
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ปลูกอะไรมั่งครับนอกจากข้าวโพดเนี่ย
ก็ปลูกนา
อาทำนาครับ
ตอนเมียทำนา
ทำนาก็อีกส่วนหนึ่งไป
จ้ะ
ทำนานี้เอายาฆ่าหญ้าไปฉีดอย่างนั้นเหมือนกันป่ะ
ก็ ฉีดเหมือนกันตอนแรกนะ
อ่าแล้วเป็นไง
ก็ <laughs> มันก็ดีเหมือนกันนะแต่มันก็เป็นพิษนะ
ไม่
พิษต่อร่างกายเรา
เอ่อมันชะงักไหมข้าวมันชะงักไหมไอยาฆ่าหญ้า
ชะงักค่ะ ชะงัก
เราใช้ยาแปลกกว่าชาวบ้านหรือเปล่า
เป็นยายาคุมนะคะ
ยาคุมอ่ะแล้วคนชาวบ้านเขาใช้อย่างนี้ป่ะ
แต่ ใช้เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าอายุที่เขาใช้อาจจะมากกว่าเราแต่เราใช้ตอนที่มันอ่อน
จ้ะ จ้ะ
ภูมิต้านทานมันเลยน้อย
ค่ะ
อืม ตอนนี้ผู้ชมคงสงสัยแล้วนะครับว่าที่บอกว่าต้นโตกว่าทั้งที่ตอนแรกเนี่ยนำเขานำเขานำอยู่เหมือนกระต่ายกับเต่านะฮะ
จ้ะ จ้ะ
กระต่ายวิ่งนำไปแล้วเรายังเป็นเต่าต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
จ้ะ
พอเรามาแก้ปัญหาได้ ตอนนี้บอกว่าต้นโตกว่า
ค่ะ
ฝักดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับว่า แปลงนี้หรือแปลงนี้ ตอนนี้พักสักครู่ครับ
สนใจผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพร และผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรตรานางงามติดต่อได้ที่
ช็อป ตำบลป่าแลวหลวง ติดถนนเส้นทางหลวงสายหลัก ตำบลป่าแลวหลวง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด
สนับสนุนโดย นาโนคลีน ป้องกันและลดปัญหาในการเพาะปลูก ปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช Happy Healthy Fresh Lift Up Serum เครื่องดื่มสมุนไพรอายุราไวแลกเวอร์ชั่นแปด
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรอบรั้วเกษตรนะครับเรายังอยู่กับไร่ข้าวโพดของพี่สม นะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดน่าน ตอนนี้ ผู้ชมคงอยากรู้แล้วว่าแปลงไหนของแปลงของพี่ แปลงไหนครับ
แปลงนี้ค่ะ
แปลงนี้
จ้ะ
ถ้าดูแล้วที่บอกว่าโตทันกัน ตอนนี้ระดับยอดมันเนี่ย มีอันนี้อาจจะสูงกว่านิดหน่อยแต่เพราะว่า พื้นตรงนี้ นะครับพื้นตรงนี้เป็นพื้นที่สูงของของพี่สมเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำกว่า
จ้ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบจริงๆแล้วเนี่ยคงต้องขออนุญาต หัก ต้นที่สูงเฉลี่ยของพี่ว่าประมาณไหนแล้วเดี๋ยวมาเทียบของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะได้นะครับ อึ๊บ อันนี้นะครับ ต้นเฉลี่ยจาก แปลงของพี่นะครับ
ค่ะ
จะมาเทียบกับ ต้นที่สูงเฉลี่ยของอีกแปลงหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าดูจาก ภาพที่อยู่ในแปลงนะ แปลงนี้จะสูงกว่าแต่พอถอนมาจริงๆแล้วเนี่ย ของพี่จะสูงกว่าประมาณหนึ่งศอก
ค่ะ
แล้วที่บอก ลักษณะฝัก ดีกว่ามันยังไงครับพี่รบกวนอธิบายนิดนึง
อันนี้มันจะอ้วนกว่าตรงนั้น
เห็นนะฮะ
ค่ะ
เขาจะว่าอะไรไหมถ้าเรา พับใบเขา
ไม่ว่าค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ฝักของพี่
มีสองฝักนะคะ
มีสองฝัก
ค่ะ
แต่ของเขาเนี่ย
ฝักเดียว
มีต้นละฝัก
ค่ะ
หรือถ้ามีสองฝักก็ เป็นฝักที่เล็กฝักหนึ่งฝักใหญ่ฝักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าของพี่เนี่ย ใหญ่ทั้งคู่
ค่ะ
ประเมินแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า วันเก็บเกี่ยวเนี่ย ไร่ต่อไร่เนี่ย น่าจะได้มากกว่ากันสักสักเท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ย
กี่เท่าตัว สองเท่าได้ไหม
ค่ะประมาณสองเท่า
ประมาณสองเท่านะเพราะว่า
ค่ะ
ดู ของเขาสองต้น
ค่ะ
สองต้น สามฝักของเขาเท่ากับเราสองฝัก
จ้ะ
แต่ต้นเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าของเราสองต้นก็จะได้สองเท่าของเขา
จ้ะ
นะฮะแล้วสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ สีสันของใบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ใบมันจะเขียวหนากว่า
มันจะเขียวหนา
จ้ะ
ยาวกว่าด้วย
ค่ะ
ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเหลืองกว่าเขา
จ้ะ
เหลืองจนแบบ
เหลืองมากเลย
เอาไม่รอด
ค่ะ
เอาไม่อยู่แต่ตอนนี้เอาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขียว เขา เจ้าของแปลงเนี่ย เขาถามไหมว่าเราใช้อะไร
ก็มาถามเหมือนกันค่ะ มาถาม
เขา จากที่มองเนี่ย เวลาผมเข้ามาเมื่อกี้ที่มองกว้างๆมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นมันต่างกันเลยว่าอันนี้ ออกเป็นสีตองอ่อน
ค่ะ
อันนี้สีเขียวเข้ม
ค่ะ
เจ้าของเขาถามว่าอะไรเงี้ย
เขาก็ถามว่าใช้อะไรมา
เออ
ถึงได้เขียว
ถึงได้เขียว
ค่ะก็บอกว่า
แล้วเขาเห็นฝักเราอะ
เห็นมั้ง
เห็นแล้วเขาถามเรื่องฝักไหม
ไม่ได้ถามค่ะ
ไม่ได้ถาม
ค่ะ
แต่เขาก็ ฉุกคิดนิดนึงว่าทำไมเราโตทันเขา ถามไหม
ก็ไม่ถามเหมือนกันค่ะ
แต่ถามเรื่องเขียว
ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าที่เขาทำมายังไม่เคยเขียวขนาดนี้เลย
ค่ะ
มีแปลงอื่นๆที่เขียวเหมือนพี่ไหม
ไม่ได้ไปดูค่ะก็มันมีอีกเจ้าใช่ไหมข้างบนที่เขาใช้ซูเปอร์
ใช้ซูเปอร์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เขียวเหมือนกัน
ก็เขียวเหมือนกันตรงบนข้างบน
อ๋อแสดงว่าตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะความฟุก ถูกไหมครับถ้าฟุกเนี่ยมันคงจะเขียวของพี่ที่เดียวแล้วอีกเจ้าหนึ่งที่ใช้ก็คงจะไม่เขียวแต่เพราะว่าใช้ซูเปอร์ด้วยกันก็เขียวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีใจไหมครับที่มาเจอซูเปอร์ก่อนที่
ก็ดีใจค่ะ
มันจะตายกันหมด
ดีใจมากค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยอีกถ้าถ้าเราไม่เจอเนี่ย คิดว่าอีกกี่วันจะรื้อทิ้ง
ก็ปล่อยมันไปตาม <laughs> ไม่ทิ้งปล่อยมันตามไปตาม
ฮะ ปล่อยไปตามนั้น
ค่ะ
คือถ้ามัน
คิดว่าไม่ได้แล้ว
ถ้ามันไม่ได้อะไรขึ้นมานี่ก็คือ เอาวัวมากิน
ใช่
เอาวัวมาเลี้ยงไปเลย
จ้ะ
อ๋อ จากนี่ไปอีกกี่เดือนนะครับถึงจะรับเงิน
ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ
กี่ไร่นะจำไม่ได้ละ
สามไร่ค่ะ
สามไร่คิดว่าจะได้สักเท่าไหร่
ประมาณไม่ได้ค่ะ
ประเมินไม่ได้ ก็อย่างที่เพื่อนบ้านเขาทำกันเน่ยเขาได้เท่าไหร่
ก็ ยังไม่เคยใช้ไม่เคยทำนะ
ไม่ ถ้าเกิดเขาส่วนที่เขาไม่ได้ใช้เนี่ยเขาได้สักกี่ตัน กี่พันกี่หมื่นสามไร่
บ้านเราคิดเป็นกระสอบเป็นโลกันค่ะไม่ใช่
อ๋อ ข้าวโพดนี้เขาไปทำอะไรนะฮะ
เลี้ยงสัตว์
อ๋อไปเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ก็ต้องคิดเป็นกิโลไป
ค่ะ
แต่ว่าดูท่าแล้วประเมินแล้วเนี่ย ได้มากกว่าเขาสองเท่าแน่นอน
ค่ะ
ปลูกครั้งแรก
ค่ะ
เจอปัญหาเลย
เจอ
แล้วก็แก้ปัญหาได้ทันท่วงที
ค่ะ
มีการบอกต่อใครไหมครับ
ก็บอกต่อค่ะ
บอกต่อเที่ยวหน้าน่าจะมีคนใช้ตามเยอะ
ใช่
ตอนนี้ยังฉีดอยู่อีกไหมครับ
ไม่ได้ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดกี่ช่วงอะ
สามค่ะ
ช่วงคือช่วงที่แก้
ค่ะ
แล้วก็ช่วง สามวันแรก
ค่ะ
แล้วก็สิบวันแค่นั้นเอง
ค่ะ
ถ้าฉีดอีกคิดว่ามันจะได้ผลดีกว่านี้
ก็ได้ค่ะ
แต่ว่ามันโตเกิน
มันโตเกินแล้วไปไม่ไหวเข้าไปไม่ไหว
เข้าไปฉีดไม่ไหว
ค่ะ
เห็นบอกว่าแปลงตรงนู้นอ่ะเขามี สูตรเด็ดนิดนึงก็คือ เขาไม่ได้ฉีดตอนหลังแบบพี่
จ้ะ
เขาใช้คลุกเมล็ด
คลุกเมล็ด แล้วก็ฉีดพ่นตอนได้หนึ่งเดือนเขาฉีดพ่น
อ่า อ๋อฉีดพ่นตอนหนึ่งเดือนด้วย
จ้ะ
เขาเอาอะไรคลุกมั่งทราบไหมครับเมล็ด
เอาซูเปอร์
ซูเปอร์ แล้วก็ นาโนคลีน
จ้ะ
ช่วย กำจัดเชื้อโรคเชื้อรา
ค่ะ
อ๋อ นั่นแหละครับ ถ้า ถ้าเรา ทำตั้งแต่ต้น คิดว่าน่าจะได้ดีกว่านี้ไหม
ได้ดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ
เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือพวกเมล็ดพันธุ์หรือว่า ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรที่เราใส่ในดินเนี่ยมันจะมีเชื้อรา มีอะไรมาอยู่
ใช่
แล้วพอละต้นไม้เนี่ยพอพืชพันธุ์พอเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย บางทีมันทนต่อโรคไม่ไหวมันก็จะ โตไม่เต็มที่แต่ถ้าเรากันซะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย อัตราการเจริญเติบโตมันจะเต็มที่สมบูรณ์ดีกว่า
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับว่าณวันนี้ เจอทางแก้แล้ว เป็นอะไรยังไงดีใจแค่ไหน
ก็อยากให้ คน ที่ยังไม่ได้ใช้ก็หันมาใช้ซูเปอร์นาโน
ครับ
ตรานางงาม
ครับผม
ดีจริงๆค่ะ
ดีจริงๆดีจากที่เรียกว่า
ค่ะ
จะรื้อทิ้งแล้วเนี่ย
จ้ะ
จนกลับมาได้อย่างนี้
ค่ะ
ยังจะขยายบอกต่อชาวบ้านแถวนี้
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ
นอกจากใช้กับข้าวโพดแล้วใช้กับอะไรอีก
ก็เพิ่งได้เพิ่งใช้ค่ะ
นาข้าวไปใช้ไหม
ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
ยังไม่ได้ใช้
ค่ะ
ลองนะ
ค่ะ
ลองแล้ว พืชทุกอย่างเขาไม่ต้องการปุ๋ยจากดินอย่างเดียว
ค่ะ
เขาต้องการทางใบด้วยแต่ว่าถ้าจะให้ดีเราบำรุงตั้งแต่ ในดินขึ้นมาก่อนแล้วก็มาบำรุงทางใบอีกทีจะเป็นการเสริมกันได้อย่างดีเยี่ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่สมนะครับที่ ส่งรูปไปให้เราดู นะครับ ที่รูปแบบ เอาไม่อยู่แล้วฮะ แล้วหลังจากแก้ปัญหาแล้ว พอเรามาดู มันจะเห็นความแตกต่างเหมือน ฟ้ากระดินเลยว่า ไม่น่ารอดแต่รอดมาได้นะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์
ซูเปอร์นาโน
ซูเปอร์นาโนตานางงามมิเชลนะครับ วันนี้นะครับเวลาหมดแล้ว ผมกับพี่สมลาไปก่อนครับฝาก เกษตรกรนิดนึงนะครับพยายามลดละเลิกสารเคมีหันมาใช้อินทรีย์ชีวภาพ เพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้ผลิตและไปถึงผู้บริโภค จะมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ เวลาหมดแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่ดิฉันได้แก้ปัญหา ข้าวโพดได้คือ ซูเปอร์นาโนหนึ่งสองสามแล้วก็กินสปีดค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ
ใช้แล้วเป็นไงครับ
ใช้แล้วได้ผลค่ะ ข้าวโพดฝักใหญ่ดีค่ะ